สวัสดีครับทุกคนมาดูคลิปนี้กันนะครับวันนี้จะเป็นการรีวิวการประกอบลำโพงบลูทูธชุดประกอบเองชุดกึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็ถ้าเป็นมาม่านี่ก็ เรียกว่าลวกน้ำแล้วกินได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ฟังราคากันไปก่อนเลยนะครับ790 บาทนะครับ790 บาทเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้ก็คือ ได้ตู้ลำโพง พร้อมหุ้มหนังนะครับเลือกสีได้เลยนะครับมี7สีให้เลือก ติด passive เรียบร้อยนะครับติด passive ด้านในหุ้มตู้เรียบร้อยดูภายในตู้ นะครับมีตะแกรงหน้าตู้ให้เรียบร้อย แบบนี้นะครับ สิ่งที่2ก็คือชุด วงจรนะครับชุดวงจรแล้วก็แผ่นอะคริลิกด้านหลังใส่สวิตช์ใส่รูชาร์จ Type C แล้วนะครับ เชื่อมต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับก็คือสามารถเอาแบตเตอรี่มาเสียบได้เลยนะฮะแบตเตอรี่มาเสียบได้เลยเอาลำโพงมาเสียบได้เลยนะครับชุดนี้แผ่นอะคริลิกทำสีดำไปแล้วนะครับด้านขอบแล้วก็โชว์แผงวงจร ตัวนี้ นะครับมันจะมีไฟ LED อยู่ตรงนี้นะวงจรเนี่ยเวลาเปิดเครื่องนะครับไฟ LED ตรงนี้มันจะติดนะฮะ รูชาร์จ Type C นะครับ ชาร์จเร็ว Type C นะครับ แล้วก็ น็อตฝาท้ายเป็นน็อตทองนะครับสีสวยๆเลยสีทองเวลามันตัดกับแผ่นสีดำมันจะสวยแบบนี้นะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ18650นะครับ 3.7 โวลต์ 3,600 มิลลิแอมป์นะฮะทำไมถึงเลือกใช้ 3,600 มิลลิแอมป์นะครับเพราะว่า มันเพียงพอต่อการฟังภายใน1คืนแล้วนะครับปกติถ้าเราฟังสักประมาณ 4-8 ชั่วโมงเนี่ยอีกวันหนึ่งเราก็ชาร์จได้นะครับแต่ถ้า มากเกินนะครับ มันก็ดีนั่นแหละแต่ว่ามันจะแพงมันทำให้อุปกรณ์ต่างๆมันแพงขึ้นแต่ถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะฟังได้น้อยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แบตเสื่อมเนี่ยแบตตัวนี้มันหาเปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะครับก็เลยเลือกใช้ 18650 ประมาณ 3,600 มิลลิแอมป์นะครับถ้าใครอยากเป็นแบตตัวอื่นก็ไปอัพได้แต่ผมแนะนำว่าใช้ตัวนี้มันเหมาะนะครับ ก็มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีดอกลำโพง ใครที่เคยดูคลิปมาแล้วก็จะทราบนะครับว่าดอกลำโพงที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ตัวของดีเลยนะแบรนด์นี้นะครับไม่เชื่อลองไป search หานะครับใน Lazada หรือ Shopee ดูก็ได้นะครับแบรนด์นี้ AIYIMA นะครับ มัน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นงานคุณภาพดีเบสมันให้เสียงเบสออกมาดีเสียงกลางเสียงเขาเรียกว่าเป็นลำโพง full range นะครับแล้วก็แม่เหล็ก Neo นะฮะ มันก็ไม่ได้ ดีที่สุดนะครับแต่ต้องบอกว่ามันดี เพราะว่ามันแมทกับบอร์ดนี้ถ้าใคร ไปเจอดอกลำโพงถูกๆนะฮะดอกละ 20-30 บาทดอก 1.5 นิ้วมันก็มีแต่พอมาใช้กับบอร์ดเนี้ยเสียงมันจะแตกนะครับแล้วก็เบสมันไม่ค่อยออกอ่ะนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นขอบยาง แข็งนะครับแล้วก็เบสมันออกดีนะครับผมแนะนำว่าผมลองมาหลายรุ่นแล้วใช้ตัวนี้นะครับเสียงมันออกดีนะครับในขนาดที่เล็กนะแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ ก็อาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ แค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่จะได้ไปก็จะมี1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นแค่นี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธแล้วนะครับกึ่งสำเร็จรูปนะครับส่วนอุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้ต้องมีก็คือกาวนะครับ มันเป็นกาวยางที่เรียกว่ากาว T7000 เนี่ยนะเป็นกาวซ่อมโทรศัพท์ มันจะเป็น T8000 ก็ได้ 8000 จะเป็นใสๆ T7000 เนี่ยมันจะเป็นสีดำ เดี๋ยวผมให้ดู T8000 T8000 มันจะเป็นแบบใสๆอ่ะ T7000 นี้จะเป็นสีดำนะครับ ใช้สีดำก็ได้นะเพราะขอบลำโพงมันดำมันจะได้ดูเนียนๆกลมกลืนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดู ทำไมถึงใช้สีดำ เพราะว่า เนี่ยขอบตรงเนี้ยมันทำสีดำด้วยเวลาเราใส่สีดำไปมันจะล้นมันจะเลื่อมอะไรออกมาเนี่ยกาวมันจะปิ้นออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำมันก็จะดูไม่น่าเกลียดเท่านั้นเองนะครับ เป็นสีใสก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมเลือกใช้สีดำนะครับแล้วก็ไขควง เอาไว้ขันฝาท้าย มาเดี๋ยวมาเริ่มจับเวลากันเลยว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการประกอบนะครับเอาสีอะไรดีอะ สีส้มดีไหม สีส้มก็สวยเนาะ สีขาว เอาสีอะไรดีเอาสีส้มนี่แล้วกันเนาะหรือสีฟ้าดี สีส้มแล้วกันนะครับ เอาสีส้มเนาะ โอเคการประกอบนะครับเราก็จะเริ่มจากการใส่กาวที่หน้าดอกก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ทุกคนก็จะเห็นรอยเว้าตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นะครับเราจะเอาตรงเนี้ยตัวลำโพงเนี่ย ไอตัวขั้วต่อสายลำโพงเนี่ยเอาลงไว้ด้านล่างมันจะลอดผ่านเข้าไปได้พอดีลองทาบดูก่อนก็ได้นะ นี่มันจะทาบเข้าไปลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับมันจะเข้าได้พอดี ฟิตพอดีมันจะมีเบ้ารองตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ได้ทำการ CNC ไว้เป็นที่สวยงามพอดีเลยมันจะลงล็อกปึ๊บนะครับตัวนี้ กาวมันจะใช้เวลาเซตตัวประมาณ 2-3 นาทีเราก็จะทากาว ติดทีละดอกนะครับใจเย็น เดี๋ยววันนี้ได้ลองฟังเสียงกันแน่นะครับผมจะลองทำแล้วเดี๋ยวจะเทสเสียงให้ฟังด้วย มีคนขอเพลงอะไรนะแม้ว่ามา เข้าไป โอเค ตรงนี้ผมก็จะใส่กาวไปเลยให้มัน ปิดรอย ทำทีละดอกก็ได้นะครับ จะได้ไม่เลอะเทอะ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ คว่ำลงไปเลย ปึ๊บ แค่นี้นะครับ หาอะไรกดให้มัน เข้าล็อกไว้ ขยับขยับให้มันเข้าบล็อกพอดี จะได้ไม่มีรูรั่วนะครับก็คือตามตู้เนี่ยผมได้ทำการอุดรูรั่วไปทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านขอบทีนี้ถ้ามันจะรั่วอีกนะฮะมันก็จะรั่วตามแนวดอกที่เราทากาวนี่แหละนะครับ พยายามค่อยๆทำทีละอันให้ดีอ่ะวางไว้ก่อนหนึ่งดอก ต่อไปดอกที่สองนะครับ ดอกที่สองเราก็ทากาวไป นะครับ ทากาวไปตามขอบเนี่ย ไม่ต้องบีบเยอะนะครับบีบเยอะมันก็ปิ้นออกมามากมายเลอะเทอะเอาแค่พอ บาง แบบให้พออยู่อ่ะ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะผมทำตอนเย็นด้วยไงเนี่ย นะ เผื่อใครหลายคนอยากจะลองฟังเสียงนะครับบอกว่าเอ๊ะผม ทำไม่เห็นลองเสียงให้ดูอยากจะฟังเสียงนะครับ ใส่สายลำโพงลอดเข้าไป อย่าให้ไปโดนกาว ที่บอกนะครับตรงขั้วลำโพงเนี่ยใส่ไว้ด้านล่าง ปึ๊บ ทำเข้าไปเข้าล็อกเลย แบบนี้ แล้วก็กดให้เข้าล็อก เรียบร้อยนะครับแค่นี้เดี๋ยวเรา รอให้กาวแห้ง นะครับ รอให้กาวมันแห้ง มันจะใช้เวลาเซตตัวประมาณ2นาทีนะครับระหว่างนี้เดี๋ยว รีวิวตัววงจรกันสักนิดดีกว่านะครับวงจรตัวที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นบอร์ด MH-M38 นะครับ ก็คือไม่มีความลับอะไรนะครับ ยุคสมัยนี้แล้วนะทำงาน ค้าขายก็ต้องซื่อตรงกับผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะรู้นะครับว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้รับนั้นเป็นอะไรนะครับก็คือไม่มีใครเขาโง่ให้โดนหลอกกันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับอุปกรณ์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เขาก็หากันได้ตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปมากมายนะครับเพียงแค่ ราคาที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่า มันก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรเยอะมากมายนะครับก็คือทำเอาสนุกนี่แหละนะฮะแต่มันก็ต้องได้กำไรบ้าง นะครับทำขาดทุนใครจะทำอ่ะใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้กำไรเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ100-200ก็เอาแล้วนะทุกวันนี้นะครับเน้น มีงานทำมีอะไรทำดีกว่านะ ก็บอร์ดตัวนี้นะครับสั่งมาจากจีนนะครับก็ถ้าสั่งเยอะมันก็จะถูกหน่อยไงแต่ถ้าเราสั่งอันเดียวแล้วก็มันค่าส่งด้วยอะไรด้วยถ้าทุกคนสั่งแบบอันเดียวอ่ะ มันก็จะแพงแต่ผมที่ผมสั่งมาเยอะสั่งมาแบบ100อัน40อันอย่างเงี้ยมันก็ค่าส่งมันก็ถูกค่าเฉลี่ยของแต่ละอันมันก็จะถูกลงนะครับก็เลยเอามาขายในราคานี้ได้ พวกสวิตช์อะไรพวกนี้เหมือนกันเนี่ยสวิตช์จิ๋วเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ รูชาร์จต่างๆนะครับซื้ออันเดียวมันก็จะแพงตรงค่าส่งส่วนมากอะของพวกนี้นะฮะแต่ดอกเนี่ยผมบอกเลยว่าลองไป search ดูนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับไม่ใช่ดอกละ20-30 บาทบางคนบอก หมดนี่200ได้ไหม300ได้ไหมผมบอกเลยว่า แค่ค่าของยังไม่ได้เลยนะ ต้องมาหุ้มหนังอีกอะไรอีกนะครับ ระหว่างรอกาวเซ็ตตัวอย่าเพิ่งไปขยับมันถ้าเราคว่ำมันเนี่ยเดี๋ยวหน้าดอกมันหลุดออกมานะครับปล่อยให้มันแห้งเซ็ตตัวดีๆมันไม่ใช่กาว ร้อนแล้วมันก็ไม่ใช่กาวแบบที่มันแห้งเร็วเหมือนกาวตาช้างอ่ะ ผมไม่อยากให้ใช้กาวแบบนั้นใช้กาวแบบเนี้ยเราสามารถที่จะถอดออกมันได้สมมุติมันเสียดอกมันเสียไว้มันเบียดดอกมันแตกหรือดอกมันขาดเนี่ยเราสามารถใช้ ทินเนอร์นะครับ หล่อบริเวณขอบดอกแล้วเราก็สามารถงัดมันออกได้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับกาวตัวนี้มันมีข้อดี นะครับแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันมันก็จะอยู่ของมันแน่นเหนียวนะครับ คนบอกเอากาวร้อนใส่เลยพี่อย่างเงี้ยนะ ตอนเราออกเลยตู้พังเลยนะใช่ไหมเรานึกถึงตอนถอดด้วยนะครับเหมือนแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับถ้าเราไปยึดด้วยกาวร้อนหรือเอาอะไรอะ เอากาวปืนกาวอ่ะแบบนั้นก็ได้แบบนั้นมันก็พองัดออกนะครับบางตู้ผมก็ใช้ปืนกาวไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตู้นี้ผมจะใช้กาวสองหน้าแปะเอานะครับเพื่อลองเทสทุกคนดูเฉยๆเอากาวสองหน้าแปะไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับกาวสองหน้า 3M อ่ะนะแบบนั้นก็ได้มันก็แปะอยู่นะครับ แล้วฝาหลังนี่ก็ ใช้น็อต ยิง นะครับเจาะรูน็อตไว้ที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปหากาวสองหน้าแป๊บนึงนะครับ stop วิดีโอไว้แป๊บนึงก่อน มาละนะครับอันนี้เป็นกาว2หน้า 3M แบบเหนียวนะครับเราก็จะแปะรอไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะแปะบริเวณนี้แล้ว นะ เดี๋ยวก็ยึดติดไว้กับบริเวณฐานตู้นั่นแหละนะครับหลายคนบอกกาวสองหน้ามันจะอยู่เหรอนะครับ มันก็อยู่แหละมันไม่ได้ใช้สมบุกสมบันอะไรมากนะครับ ไปแปะกาวสองหน้าอย่างนี้นะครับ เตรียมไว้ก่อน คลิปนี้มันอาจจะดูยาวๆน่าเบื่อนิดนึงแต่ก็อยากจะให้ทุกคนลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากประกอบตู้ลำโพงเองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินที่เราจะทำนะฮะ อยู่หรือยัง น่าจะพอเซ็ตตัวอยู่แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ตะแกรง ครอบไว้ก่อนนะครับตะแกรงเนี่ยมันจะช่วยอะไรรู้ไหมมันจะช่วยดันขอบดอกไว้ขอบตะแกรงเนี่ยมันจะกดบริเวณขอบดอกไว้ นะครับทำให้ดอกมันไม่กระเด็นออกมา กดไว้ด้วย เรียบร้อย ตู้ลำโพง หน้าตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเรามาประกอบชุดแบตเตอรี่แล้วก็ฝาหลัง ตัวนี้นะครับเราจะใช้กาวสองหน้าแปะ ไว้กับด้านล่างตู้เลย ประมาณตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อป้องกันมันเคลื่อน ผมจะแปะ ถ้าใครมีปืนกาวนะครับปืนกาวแบบปืนกาวอะหยอดหยอดยิงได้เลยนะครับ เพราะเราใช้ของเราเองไม่เป็นไรหรอกนะครับ เวลาเราจะ เปลี่ยนแบตเราก็แกะได้ปืนกาวอะใช้อะไรอะไฟแช็กลนร้อนๆมันก็หลุดแล้ว อันนี้ติดให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณคร่าวๆนะครับหลุดไหมไม่หลุดหรอกนะครับแน่นจะตาย แล้วก็ต่อไปมาประกอบนะครับผมจะเอาสวิตช์ไว้ฝั่งนี้นะฝั่งขวามือนะครับสวิตช์ไว้บนรูชาร์จไว้ล่างแผงวงจรไว้ตรงนี้ การประกอบนะครับ ก็ดูนะครับแบตเตอรี่ขั้วสีแดงเสียบเข้ากับสีแดงนะครับดูให้ถูกขั้วด้วยนะอย่าให้ผิด ถ้าผิดหรือเปิดไม่ติด กดเข้าไปให้แน่น ถ้าหลวมเดี๋ยวเบสสะเทือนแล้วเดี๋ยวหลุดนี่นะครับ จากนั้น ใส่ลำโพงซ้ายขวาเข้าไปเลย สลับกันได้นะมันอยู่ใกล้กันมันดูไม่ออกหรอกว่าลำโพงซ้ายลำโพงขวา แต่ถ้าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เรียงเอานะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบฝาหลังลงไปแบบนี้ ชึบ เรียบร้อยนะครับก่อนจะไขน็อตนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ลองเทสดูก่อนว่ามันติดไหมลองเปิดดูก่อน ถ้ามันติดไฟมันจะกระพริบ มีเสียงนะครับเสียงดังทั้งสองดอกโอเค ค่อยไขฝาหลัง ต่อไปการไขน็อตฝาหลังนะครับ ไขทีละตัวให้มันเกลียวมันเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไปใส่ตัวอื่นยังไม่ต้องขันให้สุดตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าเราไปขันสุดตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะแล้วตัวอื่นมันจะไม่ตรงแล้วทีนี้มันจะหาไขเข้ารูมันยาก ดูนะไขเข้าไปสักประมาณให้เกลียวมันเข้าไปอ่ะทั้ง 2-3 เกลียวนิดนึงก่อนนะครับก็คือใส่ครบทุกตัวก่อน ยังไม่ต้องใส่ให้จม2-3 เกลียวเข้าแล้วก็ย้ายรูมาใส่รูอื่น ใส่ตัวอื่นใส่ครบ แบบนี้นะครับการใส่ฝาหลังเพื่อค่อยๆกดลงไป หลังจากนั้นเราค่อยๆกดให้จมลงไป ขันแค่นิดนึงนะครับไม่ต้องให้หนักมากให้แรงมากหรอกมันเป็นอะคริลิกหนาแค่2 มิลเองนะฮะ ไปอัดมากไปบีบไปฝืนมันมากเนี่ยมันอาจจะแตกได้ ค่อยๆไล่ไปทีละตัว ค่อยให้มัน ลงให้มันพูดง่ายคือให้แผ่นอะคริลิกมันลงพร้อมๆกันอ่ะไม่ให้มันลงแบบบิดตัว แล้วก็ไขแค่พอตึงๆนิดๆไม่ต้องไขเยอะหรอก ไม่ต้องเอาแบบว่าสเกลียวรูดเกลียวหลวมไปอีก นี่ แค่นี้เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยนะครับ สำเร็จเรียบร้อย โรงเรียนไทยแลนด์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ทีนี้ ถ้าเราเปิดเพลงใน YouTube เนี่ยมันก็จะมีลิขสิทธิ์ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตัดออกเอานะครับ ถ้าเพลงไหนมันเป็นลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมตัดออก นะครับส่วนเพลงที่พอฟังได้ก็จะฟังนะครับ ถ้าเพลงไหนมันติดลิขสิทธิ์ใน YouTube เดี๋ยวผมตัดออกทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะ เดี๋ยว เปิด วิธีการนะครับครั้งแรกอ่ะเราต้องตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าก่อน สมมุติใครใช้ iPhone นะครับหรือ Android ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับเปิดลำโพงบลูทูธขึ้นมา ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ การเชื่อมต่อ บลูทูธนะครับแล้วมันจะเจออุปกรณ์ชื่อ MSM38 เรากดเชื่อมต่อ เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นเชื่อมต่ออยู่เรียบร้อยทีนี้เชื่อมต่อง่ายมากนะครับ ฟังเพลงอะไรเดียมีคนขอเพลง แม้ว่าเข้ามาเดี๋ยวจะลองดูนะครับ แม้ว่า เปิดสักประมาณ 70%
ลิโพมีทอรีนสูงถึง 1,000 มิลลิกรัม ช่วยให้คุณไม่เบลอไม่ล้าลิโพคุณภาพญี่ปุ่นคุ้มค่า 12 บาท